และก่อนที่วัคซีนแมนร่างที่ สอง ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเร็วๆนี้ มันก็มีแจกให้กับเราได้ทดลองเล่นฟรีอีกด้วยสำหรับการเล่นของเจ้าตัวละครนี้เนี่ยมันจะอยู่ในโหมด real time และระยะเวลาในการทดลองเล่นฟรีจะเหลืออยู่แค่ สาม วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรับรู้ว่าตัวละครตัวนี้มันเก่งหรือไม่เนี่ยก็ไม่ควรพลาดที่จะทดลองเล่นมันก่อนนะ เพราะถ้าหากตัวละครมันเข้ามาแล้วเพื่อนๆดันไปเปิดตั๋วดำหามันมาก่อนเนี่ยผมคาดว่าน่าจะมีคนเสียใจและเสียดายตั๋วดำอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรายละเอียดคลิปวิดีโอนี้แบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Server ซี ก็สำหรับวันนี้เราจะมาแจ้งข่าวดีให้กับเพื่อนๆทุกท่านที่ยังไม่ได้รับรู้ เกี่ยวกับเรื่องดวล real time ที่มันแจกตัวละครให้เราได้ทดลองเล่นฟรีจำนวน สี่ วัน ซึ่งการแจกฟรีในครั้งนี้เนี่ยมันมีตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟไทยอย่างเช่นเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่ สอง ตัวนี้ด้วย เอาเป็นว่าใครที่คิดกำลังจะเปิดหาเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่ สอง ตัวนี้ ผมขอแนะนำให้ลองดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนว่าสรุปแล้วตัวละครตัวนี้มันเก่งมันดีหรือไม่ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือ passive skill ติดตัวของมันเนี่ยไปขัดแย้งเกี่ยวกับรายละเอียด skill ของตัวละครที่มีสถานะสนามพลังตัวอื่นๆด้วยหรือเปล่า ซึ่งเอาเข้าจริงเมื่อวานผมเองก็ได้ทำการทดลองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ยังมีคนมาคอมเมนต์แนวเถียงว่าผมนั้นให้ข้อมูลมั่วหรือรายละเอียดแบบมั่วๆผิดๆไป เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดูในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วกันว่ารายละเอียด skill ของเจ้าตัววัคซีนแมนร่างสองมันไปขัดแย้งกับการฮิวเลือดของเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่ สอง ตัวนี้หรือเปล่า ตัวละครที่เราจะเอาไปลงก็จะมีปู่บอมวัคซีนแมนร่างสองทัตสึมากิร่างสองส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเปิดมาเป็นโซนิกปู่บอมแล้วก็ทัตสองนะ เพราะฉะนั้นฝั่งผมก็จัดไปเลยเฮ้ย เอ้าชิบหายเลี้ยงผิด ไม่เต็มคอปู่บอมผมลืมสายเทคนิคไปตัวหนึ่งโอ้โหชิบหายล่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามมีอัศวินขับเคลื่อนโอ้โหผมก็ลืมมาเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรฝั่งผมนี่ใส่ gem ทุกตัว เริ่มแรกขอเอา auto ออกกันก่อนเลยนะฮะแล้วก็เอาโซนิกปาดทัตสึมากิไปก่อนดอกนี้ โจแจ๊โจแจ๊ไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ตายครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามยังไงปาดมาไหมปาดมาไหมอ่ะปาดครับผมเป็นโซนิกร่างสองนะ เอ้าทีเดียวลงไปนอนเลยฮะ ต่อมาเป็นทัตสึมากิร่างสองผมจัดไป ulti ครับ จังหวะนี้ก็ยกไปหนึ่งที แล้วฝั่งตรงข้ามสถานะสนามพลังระเบิดตุ้มไปเลย และก็การฮิวเลือดของทัตสึมากิร่างสองผมไม่มีนะครับเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูจังหวะฝั่งตรงข้ามโจมตีฝั่งเรามาก่อนละกัน ว่าการฮิวเลือดของสถานะทัตสึมากิร่างสองจะมีหรือเปล่า ตานี้เป็นเจ้าตัวโกเคสึนะ เข้ามาเตะฮิวเลือดของทัตสึมากิไม่มีนะครับ ฝั่งตรงข้ามภูยุไคคีเอเต้จัดมาหนึ่งดอกโดนไปเต็มๆจังหวะนี้การฮิวเลือดของผมก็ไม่มีนะอ่ะปู่บอมโจมตีมาฮิวเลือดทัตสึมากิร่างสองก็ไม่มีซึ่งปกติแล้วมันควรจะต้องเด้งเลือดตั้งนานแล้วนะอ่ะฝั่งตรงข้ามปาดมาอีกหนึ่งทีก็ไม่มีการเด้งเลือดเกิดขึ้นนะจ๊ะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเอาทัตสึมากิร่างที่สองมายืนอยู่คนเดียวก่อนนะเริ่มแรกโซนิกร่างสองอ่ะปาดไปก่อนครับผมโจแจ๊โจแจ๊หนึ่งปาไปหนึ่งทีโซนิกฝั่งตรงข้ามก็สวนมาอีกหนึ่งดอกอ่ะฝั่งเราไม่ตายนะเนื่องจากมีโล่ปู่บอมอยู่ไงแล้วก็ทัตสึมากิจังหวะนี้ก็จัดไปครับผมฝั่งตรงข้ามจะติดสถานะสนามพลังนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูฝั่งตรงข้ามตีสวนกลับมาฝั่งเราก็จะมีการเด้งเลือดฝั่งตรงข้ามโจมตีมาการเด้งเลือดอ่ะมาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ประมาณเท่าไหร่เอ่ยสามหมื่นหรือสามแสนผมเห็นไม่ชัดเดี๋ยวดูโกเคสึฮะต่อยปุ๊บจังหวะนี้การเด้งเลือดทัตสึมากิร่างสองนี่เห็นไหมขึ้นแล้วนะสองหมื่นหนึ่งนะครับถ้าผมมองไม่ผิดแล้วก็จังหวะนี้โดนยกมาอีกหนึ่งทีดูการเด้งเลือดครับบับสองหมื่นหนึ่งปู่บอมฝั่งตรงข้ามสวนมาการเด้งเลือดสามหมื่นจัดมาจังหวะนี้ดูการเด้งเลือดครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็รอบนี้ผมเองเอาวัตซีแมนร่างที่สองลงมาควบคู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวทัตสึมากิร่างสองของเราจะมีการเด้งเลือดหรือไม่นะเพราะจากเมื่อวานถ้ามีคนเห็นคอมเมนต์เนี่ยก็น่าจะแบบดูเดือดกันอยู่พอสมควรคือผมเองก็พยายามทดลองแล้วก็อธิบายเขาแบบชัดเจนนะเขาก็ยังจะแบบเถียงผมอีกอะว่าเฮ้ยพี่มันไม่เกี่ยวกันเว้ยมึงอะมั่วนู่นนี่นั่นคือแบบ ไม่รู้จะบอกยังไงอะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอฝั่งตรงข้ามโจมตีกลับมาละกันนะเพราะคอมเมนต์นั้นเขาบอกมาว่าฝั่งศัตรูเนี่ยจะต้องตีกลับมาหาเราก่อนเจ้าตัวทัตสึมากิร่างสองถึงจะใช้ passive skill ของมันได้เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวตานี้เจ้าตัววัคซีนแมนจัด ulti ไปครับผมติดสถานะสนามพลังแล้วก็ระเบิดหนึ่งทีฝั่งตรงข้ามโจมตีกลับมาอ่ะดูทัตสึมากิร่างสองของผมมีการเด้งเลือดไหมเอ่ยไม่มีนะจ๊ะบอกเลยว่าไม่มีนะคือเห็นจะๆเลยนะเดี๋ยวผมซูมให้โกเคสึตีมาก็ไม่เด้งเลือดนะซึ่งตาที่แล้วมันจะเด้งนะจ๊ะจังหวะนี้ทัตสึมากิร่างสองมายังไงติดสถานะสนามพลังเด้งเลือดไหมเด้งเลือดไหมเด้งเลือดไหมไม่เด้งจ้ะอ่ะปู่บอมตีมาเด้งไหมไม่เด้งอีกแหละสวนกลับมาจังหวะนี้บึ๊บยังไงเอ่ยไม่เด้งอีกอะแหละโอ้ให้ตายเถอะคุณพระทำไมมันไม่เด้งเลือดล่ะครับเนี่ยสรุปขอย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบว่าไอ้ skill passive ติดตัวของเจ้าวัคซีนแมนร่างสองมันไปขัดแย้งหรือว่าทับ skill passive ติดตัวของเจ้าทัตสึมากิร่างที่สองนะจ๊ะส่วนในเรื่องการหักลูกไฟหรือว่าลด damage เนี่ยอันนี้จะไม่เกี่ยวแต่สิ่งที่เกี่ยวเลยนั่นก็คือเจ้าตัวทัตสึร่างสองเนี่ยมันจะดูดซับ damage ต่อเนื่องของฝั่งศัตรูมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อฟื้นฟูเลือดให้กับตัวละครของมันและสิ่งที่ skill นี้มันขัดกับ skill ของทัตสองเนี่ยเพราะว่า damage ต่อเนื่องที่เราโจมตีไปเนี่ยอย่างเช่นสถานะสนามพลังมันจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น damage ประเภทระเบิดตามที่มันเขียนไว้ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อเรา ulti แล้วฝั่งศัตรูติดสถานะสนามพลังจังหวะที่มันระเบิดออกเนี่ยมันจะไม่นับว่าเป็น damage ต่อเนื่องเพราะอย่างนั้นเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่สองมันก็จะไม่มีอัตราการฟื้นฟูเลือดทันทีส่วนเจ้าตัวโจเซ่เนี่ยก็น่าจะขัดแย้งกับเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่สองเหมือนกันเพราะว่ามันเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเมื่อศัตรูโดน damage ต่อเนื่องมันก็จะดูดซับ ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อเนื่องเนี่ยมาทำการเพิ่มโบนัส damage ให้กับฝ่ายศัตรูแล้วก็ฝ่ายตัวเองทั้งหมดอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปซึ่ง passive อันนี้ถ้าเอาไปยืนคู่กับวัคซีนแมนร่างที่สองมันก็จะไม่มีผลใดๆทันทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาเจ้าตัววัคซีนแมนร่างสองไปยืนคู่กับทัศหรือไปยืนคู่กับโจเซ่ในศึกดวลปีศาจก็ลองคิดคำนวณอีกทีนึงก็แล้วกันว่ามันเหมาะมันควรหรือว่ามันโหดหรือไม่แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปเล่นแล้วไม่ได้ซีเรียสกับไอ้พวก
Okay.
skill passive ติดตัวของเจ้าตัวโจเซ่แล้วก็ของทัตสึร่างสองเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเอาเจ้าตัววัคซีนร่างสองไปยืนคู่กันได้นะเพราะว่าถ้าทีมใคร speed เหนือกว่าเนี่ยโอกาสที่จะชนะมันค่อนข้างที่จะสูงเลยก็เดี๋ยวมาลองดูการต่อสู้อันนี้กันอย่างเช่นเนี่ยของผมได้เปิดก่อนนะโซนิกก็เจาะกันเข้าไปหนึ่งทีฝั่งตรงข้ามหน้ากากหวานร่างสองก็ทำการฮิวเลือดมาหนึ่งดอกตัดเลือดไปอีกสามตัวและก็จังหวะนี้ทัตสึมากิผมจะได้เปิดก่อนนะก็จัดกันไปครับยกไปปุ๊บติดสถานะสนามพลังฝั่งตรงข้ามระเบิดตู้มทันทีทัตสึมากิหายเลยฮะใจจริงผมอยากเอาเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่หนึ่งลงมาด้วยนะแต่พอดีถ้าเรามีร่างสองอยู่ในทีมแล้วเนี่ยร่างที่หนึ่งมันไม่สามารถนำมาลงได้นะฮะเนื่องจากผมอยากดู passive ของวัคซีนแมนร่างที่สองเต็มๆไงว่าไอ้เจ้าตัว damage แบบต่อเนื่องเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายไปเป็นประเภทระเบิดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือไม่และถ้าเอาเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่หนึ่งมาลงเนี่ยตัวละครนั้นมันจะมี passive skill ที่ว่าเออมันจะเพิ่ม damage ของ skill ต่อเนื่องซึ่งถ้ามาเจอ skill passive ของเจ้าตัววัคซีนแมนไปเนี่ยอาจจะไม่มีการเพิ่ม damage ก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตข้างหน้านะครับว่ามันจะมีตัวละครตัวอะไรที่มาเพิ่มพลังโจมตีของสถานะ damage ต่อเนื่องได้บ้างก็จังหวะนี้ก็โดนฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาครับไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะทำการคูณกันไปแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะได้เปรียบนิดนึงตรงที่ว่าทัตสึมากิร่างสองของเขาเนี่ยจะได้เด้งเลือดนะครับถ้าหากฝั่งผมโจมตีฝั่งเขานะก็เดี๋ยวลองดูนะปาดกลับไปลองสังเกตทัตสึมากิร่างที่สองฝั่งตรงข้ามดีๆนะครับมันจะมีการเด้งเลือดอยู่บนหัวตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วสักประมาณหมื่นต้นๆนะเมื่อกี้ส่วนฝั่งตรงข้ามก็อ่ะโจมตีสวนกลับมาดูทัตสึมากิฝั่งของผมเด้งเลือดไหมเอ่ยไม่เด้งนะจ๊ะแล้วก็จังหวะนี้ทัตสึมากิร่างสอง ulti สวนกลับไปครับหนึ่งทีฝั่งตรงข้ามติดสถานะสนามพลังโดนระเบิดปุ๊บการเด้งเลือดก็ไม่มีอีกเหมือนเดิมปูบอมทำการต่อยไปอีกหนึ่งทีดูการเด้งเลือดมันเด้งเรื่อยๆเลยนะวัคซีนแมนร่างสอง ulti ไปครับจังหวะนี้ ทัตสึมากิร่างสองฝั่งเขายังไงเอ่ยเด้งเลือดเหมือนเดิมฮะก็ถ้าทีมใครที่ปั้นเจ้าตัวทัตสึมากิมาเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงเนี่ยเวลาจัดทีมลงสนามเนี่ยไม่ควรเอาไปยืนคู่กับเจ้าตัววัคซีนแมนร่างที่สองอย่างเด็ดขาดนะเพราะถ้าเอาไปยืนคู่เนี่ย skill passive ติดตัวมันก็จะไม่ทำงานทันทีซึ่งเวลาเราเล่นแล้วถ้าหากตัวละครเราโดนล้วงเนี่ยมันจะตายง่ายมากๆนะสำหรับทัตสึมากิก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้และมีตั๋วดำดองไว้เยอะก็ไปจัดไปเปิดกันได้แต่ถ้าอยากให้ผมแนะนำพูดตรงๆเลยว่าควรข้ามมันจะดีที่สุดเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อมูลอะไรส่วนไหนที่อยากจะขัดแย้งก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้อย่างเต็มที่เลยหากผมว่างหรือมีเวลาจะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์กลับให้ยังไงสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน